Civic FD นะครับพอดีลูกค้าจะเดินทางไกลให้เอารถเข้ามาตรวจเช็คระยะนะฮะแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเราก็เลยเช็คน้ำมันเกียร์ไปให้ด้วยผลที่ได้มานะฮะ เกียร์อัตโนมัตินะครับ ขาดการบำรุงรักษาเป็นเวลานานนะครับคันนี้ ผมดึงก้านวัดขึ้นมาดูระดับน้ำมันเกียร์นะครับอันนี้ไม่ได้เครื่องเย็นนะฮะลูกค้าเอามาจอดถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วก็วัดเลยนะฮะสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะฮะระดับน้ำมันเกียร์ไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวจะแจ้งลูกค้าเปลี่ยนเลยนะครับ ตอนนี้เราใช้ตัว vacuum ดูดน้ำมันเกียร์ออกมานะฮะสังเกตสีน้ำมันเกียร์นะครับ ดำสนิทเลยนะครับ ดำเป็นกาแฟนะครับนี่เครื่องดูดนะฮะดูดตรงท่อน้ำมันเกียร์นี่นะฮะ ผมเติมน้ำมัน ไม่มีความใสเลยนะครับทึบเลย น้ำมันเกียร์มันขาดด้วยนะครับคันนี้ เดี๋ยวดูดใหม่เพิ่มอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อฝา โอ้โห ดำปิ๊ดเลย เมื่อกี้เราดูดน้ำมันเกียร์ออกจากเกียร์หมดแล้วนะฮะแล้วก็เราเติมน้ำมันใหม่เข้าไปเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะว่าถ้าเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์แบบทั่วไปที่บอกว่าเปลี่ยนบ่อยๆกันไม่ flushing จะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เราเติมน้ำมันใหม่เข้าไปแล้วจะให้ดูระดับก่อนเมื่อกี้ระดับน้ำมันขาดแล้วเราก็ดูดออกมาแล้วนะฮะ อ่าระดับน้ำมันเกียร์ over max เลยนะฮะอยู่ระดับถึง hot เลยนะครับเดี๋ยวจะใช้เครื่องดูดดูดดูสีน้ำมันเกียร์ให้ดูใหม่นะครับ ตอนนี้เรา run เกียร์ทิ้งไว้ประมาณห้านาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวดูสีน้ำมันเกียร์หลังเปลี่ยนถ่ายไปรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเคสศึกษาให้ดูให้ดูเป็นตัวอย่างจะได้เห็นของแท้นะฮะว่า ถ้าเราเปลี่ยนถ่ายธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะ รอบที่หนึ่งนะครับ ดูสีน้ำมันเกียร์ครับ เดี๋ยวขอดับเครื่องก่อนนะครับเพราะว่าเครื่องติดอยู่ให้หมดแล้วก็เดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันใหม่เข้าไปอีกนะฮะจะให้ดูว่ากี่รอบถึงจะใสนะครับ เราดูดน้ำมันเกียร์จนหมดแล้วนะฮะเนี่ย เดี๋ยวดูนะครับ นี่ดูดให้หมดก้นเลยนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ได้หมดจากลูกเกียร์นะฮะมันแค่หมดจากอ่างเกียร์มันจะมีคาอยู่ที่ลูกทอร์กอีกนะครับ เนี่ยหมดเลยนะครับหมดเลยนะครับอ่าหมดแล้วนะเดี๋ยวผมเติมน้ำมันใหม่เข้าไปให้ดู โอเคหมดแล้วนะฮะนี่น้ำมัน จากเกียร์นะครับ นี่เดี๋ยวเติมมันใหม่เข้าไปพอเลยครับให้ดูนะฮะนี่น้ำมันเกียร์ใหม่นะฮะใสๆเลยนะครับ เนี่ยเราจะเติมเข้าไปใหม่สามลิตรนะครับ เดี๋ยวเติมเข้าไปแล้วติดเครื่องสตาร์ทสักห้านาทีแล้วเดี๋ยวเรามาดูดออกกันใหม่อีกทีนะฮะว่ามันจะใสขึ้นมาไหมนะฮะหลังจากที่เราเปลี่ยนถ่ายแบบรอบสองนะฮะ แบบท้องอ่างทั่วไปที่ทำกันนะครับ ซึ่งเกียร์รุ่นนี้ความจุประมาณ เจ็ดจุดแปด ลิตรนะครับ flushing จะ flushing อยู่แปดลิตรนะครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนถ่ายท้องอ่างจะออกมาอยู่ประมาณสามลิตรนะครับ ยังไม่นับพวกรถกระบะที่บางรุ่น มีความจุน้ำมันเกียร์ถึงสิบสามลิตรนะฮะสิบสอง สิบสามลิตรสิบลิตรบางทีถ่ายอ่างออกมาแค่เพียงสองลิตรเท่านั้นเองแต่เนี่ยรถเก๋งนะครับขับเคลื่อนล้อหน้านะครับเกียร์ลูกเล็กความจุน้ำมันเกียร์เต็มระบบ เจ็ดจุดแปด ลิตรแต่ถ่ายออกมาได้สามลิตรนะฮะถ้าลองเปรียบเทียบการเจือจางดูแล้วกันครับว่าถ้าเป็นรถกระบะที่ใช้น้ำมันเกียร์ สิบสองถึงสิบสาม ลิตร นะครับแล้วถ่ายออกมาได้แค่ สามสี่ ลิตรหรือว่าจะเป็น สิบ ลิตรออกมาได้เพียงสองลิตรนะครับมันจะสะอาดช่วยท่านได้ขนาดไหนเปรียบเทียบกับการ flushing เพียงรอบเดียวครับ โอเคเดี๋ยวเราติดเครื่องใหม่อีกทีนะฮะ โอเคนะฮะหลังการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์รอบที่สองนะครับดึงก้านวัดมาสังเกตสียังเข้มอยู่เลยนะครับเห็นไหมฮะมองเห็นสีน้ำมันเกียร์ชัดเจนเนี่ยนะครับ เพราะว่าอะไรครับข้างในเนี่ยคลัตช์มันสึกออกมาเยอะจนน้ำมันเป็นสีดำหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราดูดออกมาให้ดูสดๆเลยนะครับทีนี้ระดับน้ำมันเกียร์เติมมาเกินอยู่นะฮะที่เราเช็คลงไปเดี๋ยวดูดเลยนะฮะไม่ต้องพอสกล้องนะครับ ดูนะครับน้ำมันเกียร์รอบที่สองที่เราเปลี่ยนถ่ายยังจะดำอยู่ไหมนะครับอันนี้ผมจะสาธิตแค่สองรอบนะฮะแล้วก็รอบที่สามเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน น้ำมันเกียร์เป็นรอบสุดท้ายจริงๆนะฮะให้ดูทั้งหมดสามรอบเลยนะครับ ดูนะฮะรอบที่สองนะครับ รอบที่สองของการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับ ดูสีกันนะครับ ดูนะครับ ยังไม่มีสีแดงติดมาเลยนะครับดำปิดอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องใหญ่ดูดแล้วนะครับทีนี้แล้วก็ รอบนี้หมดเราก็จะ เป็นการเปลี่ยนถ่ายรอบสุดท้ายนะฮะอันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับสาธิตว่าถ้าเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ทั้งหมดสามรอบนะครับมันจะช่วยให้ใสขึ้นมาจริงหรือเปล่านะครับแบบที่เขาบอกนะครับ รอบนี้ผมใช้เครื่องใหญ่ดูดเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานี่นะฮะดูดจนน้ำมันเกียร์หมดจากท่อนี้แล้วนะฮะไม่มีน้ำมันเกียร์คาก้นอ่างเห็นไหมฮะใสแล้วนะครับ คือไม่มีน้ำมันเกียร์เหลืออยู่ก้นอ่างแล้วนะครับนี่นะฮะไม่มีติดมาเดี๋ยวผมจะเติมอันใหม่เข้าไปให้ดูสดๆเลยนะครับทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ผลลัพธ์จะเป็นเช่นไร เปลี่ยนถ่ายทั้งหมดสามรอบ ครับอันนี้เป็นน้ำมันเกียร์ใหม่รอบที่สามนะครับ เติมเข้าไปเลยความจุน้ำมันเกียร์ก่อนหน้านี้ไม่ได้ตวงประมาณสามลิตรพอดี น้ำมันใหม่นะครับ แล้วเราก็จะติดเครื่องวอร์มไว้เหมือนเดิมประมาณสัก สามถึงห้านาทีเพื่อให้น้ำมันเกียร์มันเข้าไปผสมกันดีๆนะครับทั้งของใหม่ของเก่าที่คาในระบบนะครับ ดูว่ามันจะใสขึ้นมาขนาดไหนนะครับรอบที่สาม ใครเคยเห็นผลงานที่ผมรีวิวฟอกเกียร์ไปทุกครั้งนะครับ before after ผมมีให้ดูในคลิปก่อนๆลองหาย้อนดูนะครับว่าฝัดรอบเดียวมันสะอาดขนาดไหนนะครับแล้วลองมาดูฝัดสามมาดูเปลี่ยนถ่ายแบบสามรอบนะครับอันนี้เรา จ่ายเงินให้ลูกค้าเองนะครับเพื่อทำคลิปรีวิวนะครับ ให้เห็นกันจัดๆนะครับว่า เปลี่ยนถ่ายธรรมดาแบบสามรอบกับ flushing รอบเดียวนะครับ บางทีค่าใช้จ่ายในสามรอบอาจจะแพงกว่า flushing รอบเดียวด้วยซ้ำนะครับแล้วแต่ปริมาณน้ำมันเกียร์นะครับแล้วก็ยี่ห้อรุ่นน้ำมันเกียร์ของรถรุ่นนั้นๆนะครับ ก็ราคาก็แตกต่างกันออกไป ปิดเครื่องนะฮะรอบนี้ไม่ต้องตัดคลิปนะฮะเดี๋ยวจะวัดน้ำมันเกียร์ให้ดูเลย วัดน้ำมันเกียร์เลยนะครับ ดูระดับน้ำมันเกียร์เกินมาเดี๋ยวเราต้องดูดออกนะครับก็เดี๋ยวรอบนี้เราจะมาดูอีกทีนะฮะว่าน้ำมันเป็นสีแบบไหนเดี๋ยวผมจะ ไล่เปลี่ยนเกียร์ให้ทุกรอบเกียร์ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาดูดออกนะครับ นี่นะครับน้ำมันเกียร์เกินมา เดี๋ยวเราจะดูดออกนะครับ โอเคครับครั้งนี้เป็นรอบที่สามที่เราจะเอาน้ำมันเกียร์ใหม่ออกมานะครับเดี๋ยวมาดูสีน้ำมันเกียร์กันนะครับ รอบสามถึงจะติดสีแดงออกมาแล้วนะครับ เริ่มใสนะครับรอบที่สามนะครับ ให้ชัวร์ๆต้องเป็นทั้งหมดสี่รอบนะฮะของการเปลี่ยนถ่าย นี่นะฮะอันนี้รอบที่สามนะครับ เกียร์นะครับ พอออกมาเยอะเกินไปไหมนะฮะพอดีไหมอ่ะ โอเคอยู่ในระดับพอดีนะครับแล้วก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ ดูสีน้ำมันเกียร์ก่อนนะฮะ อ่าโอเคครับ อย่างต่ำๆนะฮะประมาณสามรอบนะครับถึงจะใช้ได้นะครับใกล้เคียงกับการฝัดชิ่งเกียร์แต่ยังไม่สะอาดเท่าแน่นอนเพราะว่ามันยังมีน้ำมันใหม่น้ำมันเก่า ปนกันอยู่ในนี้เพียงแต่ให้มันสะอาดขึ้นแค่นั้นเองนะครับโอเค ฟิลเตอร์นะครับหรือว่าไส้กรองเครื่องปรับอากาศนะครับตัวนี้ที่เราเปลี่ยนให้รอบก่อนนะครับเป็นเส้นใยแบบคาร์บอนนะฮะดักฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สังเกตฟิลเตอร์อันนี้อันเก่านะครับแล้วก็อันนี้อันใหม่นะครับที่เราจะเปลี่ยนเข้าไปเห็นไหมครับมีความแตกต่างกันเลยนะฮะอันนี้ดูฝุ่นข้างในนะครับตันหมดแล้วนะครับ เปลี่ยนมาหลายปีแล้วนะครับนี่เห็นไหมฮะ อ่าไม่ต้องเป่านะครับกรองแอร์ไม่มีเป่านะฮะ สีผิดกันเลยนะครับเดี๋ยวเราเอาใหม่ใส่ให้ไปนะครับดักฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็ป้องกันกลิ่นอับชื้นได้ดีนะครับ ตรงรุ่น Civic FD นะครับ ที่ร้านไม่มีบริการเป่านะฮะถ้าหากท่านจะเป่ากรองแอร์เอ่อเรามีปืนลมให้ยืมเป่านะฮะแต่ทางร้านจะไม่เป่าให้นะครับ โอเคเดี๋ยวติดตั้งกันเลยครับ อันไหนชักนี้นะครับ อ่าเรียบร้อยครับ Civic FD